ชารอนโรสมาสเตอร์อนงนารงควิริตค่ะ คุณแม่ลูกสามที่มีจิตใจตั้งมั่นอยู่ในธุรกิจนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้เราโชคดีกันมากเลยนะคะ ที่เราได้มาเจอธุรกิจนี้ด้วยกัน ธุรกิจที่เป็นธุรกิจเครือข่ายอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ได้มาถึงเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้ว อยู่ที่นี่มาแล้ว ห้า ปีค่ะ รอคอยที่จะได้พบเห็นความสำเร็จของทุกๆคนค่ะ พี่เก๋เกิดแล้วก็เติบโตในครอบครัวคนจีนค่ะอ่าฮะมีแต่โชคดีมากๆเลยค่ะ มีแม่ที่แบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ว่าอยากจะก้าวข้ามผ่านความจน ด้วยการใช้การศึกษา อ่าฮะที่จะส่งให้ลูกเรียนหนังสือ แม่ชอบพูดค่ะว่า มันจะต้องจำเป็นมากๆเลยค่ะ ที่จะมีคนรุ่นหนึ่งที่ต้องลำบากก่อน เพื่อจะส่งค่ะ ให้คนอีกรุ่นถัดๆไปเนี่ยได้พบแต่ความเจริญ แล้วก็ได้พบความสบาย วันนี้ค่ะ หลายคนก็อาจจะต้องมาเป็นคนรุ่นนี้ร่วมกันค่ะ ในที่นี้ใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆบ้างคะ ยกมือให้พี่เก๋ดูหน่อย เยี่ยมเลยค่ะ แล้ววันนี้ใครเป็นลูกๆที่มีคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ ค่ะ วันนี้พี่เก๋เลยอยากจะชวนค่ะ ว่าเอ๊ะมาดูเครื่องมือของธุรกิจนี้สักนิด หลังจากที่พี่เก๋เรียนจบคณะเศรษฐศาสตร์แล้วก็กระโดดเข้าสู่การทำงานค่ะ อยู่ใน ฝ่ายขายมาตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีค่ะ จุดผันเปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้นตอนที่ ต้องทิ้งธุรกิจทางบ้าน ธุรกิจของสามี แล้วก็เดินหน้าเข้าไปเป็นพนักงานประจำค่ะ เราใช้เวลาอยู่ที่นั่น สี่ ปีค่ะ ได้เรียนรู้ว่าธุรกิจระดับโลกเขาทำงานกันยังไง ค่ะ แล้วจากที่นั่นล่ะค่ะ พี่เก๋ก็ได้มีโอกาสได้พบกับโฟมล้างหน้าอะโทมี่ครั้งแรก สามีกลับมาบ้านในคืนวันหนึ่งค่ะ แล้วก็ยื่นโฟมล้างหน้าให้ใช้ นะคะหัวใจนั้นตื่นเต้นยินดีมากใช่ไหมคะ ทุกคนเวลาแฟนให้ของดีใจไหมคะ ดีใจเนาะ <laughs> ถึงแม้จะเป็นยาพิษก็กินน่ะเนาะ ค่ะ แต่แต่แต่พี่เก๋ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นโฟมล้างหน้าเท่านั้นเรียบง่ายค่ะ ใช้ครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลยทีเดียวค่ะ แสดงว่าสินค้าออกฤทธิ์ออกเดชทำได้ค่ะค่ะเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นให้พี่เก๋พบกันกับธุรกิจนี้ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ สามีพาสปอนเซอร์มาพบที่บ้านค่ะ แล้วก็แนะนำให้ใช้กับสินค้าอื่นๆอย่างต่อเนื่องค่ะ พี่เก๋เริ่มต้นจากการเป็นผู้บริโภคที่เรียกกันว่า trial consumer trial consumer ก็คือเราเริ่มต้นใช้สินค้าสัก หนึ่งถึงสอง อย่างค่ะ แล้วก็เปิดใจให้มัน หลังจากนั้นสินค้าอะโทมี่ก็เดินหน้าเข้าสู่ในบ้านค่ะสปอนเซอร์ไม่ได้พูดอะไรค่ะ แล้วก็ชวนให้มาเรียนหนังสือค่ะ พี่เก๋ใช้เวลาเรียนหนังสือศึกษาธุรกิจอยู่เกือบสามเดือน หลังจากเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บก็ ท้าทายขึ้นตำแหน่ง sales master แล้วก็เดินเข้าสู่ธุรกิจนี้ด้วยความมีเหตุมีผล ค่ะ ถามว่าทำไมธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เป็นธุรกิจที่พี่เก๋ไม่เคยทำ อันนี้เป็นครั้งแรก พี่เก๋โชคดีค่ะ มีสปอนเซอร์ที่ เป็น คือเข้าใจว่าถ้าจะชวนคนที่ไม่เคยทำให้มาทำจะต้องทำยังไงจะต้องบอกอะไรเขาบ้าง ความฝันของพี่เก๋หลังจากที่รู้จักธุรกิจนี้คือการสร้างเราเรียกกันว่า มรดกน้ำไหล ค่ะสปอนเซอร์เคยพูดคำหนึ่งค่ะว่าพี่เก๋พี่เก๋ ธุรกิจนี้มันสามารถนะ ที่จะส่งต่อไปให้ถึงลูกถึงหลานได้ คำถามของพี่เก๋คือจริงเหรอ คือเชื่อค่ะว่าระเบียบของบริษัทออกมาให้จ่ายแบบนั้นล่ะค่ะ แต่ไม่เชื่อหรอกค่ะว่าบริษัทจะอยู่จ่ายให้เรา อะไรจะทำให้มั่นใจได้ขนาดนั้นคะว่าบริษัทจะอยู่ร้อยปี ทีนี้พี่เก๋ด้วยว่าเรียนจบมาก็ มีหลักคิดอยู่อย่างหนึ่งค่ะเราเรียกกันว่าทฤษฎีส่วนผสมทางการตลาดภาษาอังกฤษเรียกกันว่า Marketing Mix เป็นของเจ้าพ่อทางการตลาดท่านหนึ่งค่ะชื่อว่าฟิลิปคอตเลอร์ ถ้าใครเคยได้เรียน Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาตอนสมัยปริญญาตรีต้องคุ้นเคยกับทฤษฎีนี้ เขาบอกว่า บริษัทที่จะอยู่อย่างยืนยงได้ต้องมีส่วนผสมทางการตลาดที่เหมาะสม อะไรคะเรียกว่าเหมาะสม ค่ะงั้นไปดูกันเลยค่ะปัจจัยตัวที่หนึ่งค่ะเราเรียกกันว่าสินค้าค่ะ product สินค้าค่ะของ อะโทมี่ เป็นยังไงคะ คุณภาพโอ้ยถามปุ๊บตอบปั๊บเลย เป็นสินค้าคุณภาพดีค่ะ แล้วก็เป็นความตั้งใจของผู้ผลิตเลยใช่ไหมคะที่ต้องการจะสร้างสินค้าที่มีลักษณะ absolute quality ค่ะ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค นอกจากตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคแล้วยังครอบคลุมทุกกลุ่ม target อีกต่างหากคิดถึงแปรงสีฟันล่าสุดของเราได้ไหมคะ แปรงสีฟันตอนนี้ของเราเป็นไงคะ เริ่มกันตั้งแต่เด็กหกเดือนใช่ไหมคะเด็กโตใช่ไหมคะแล้วก็มาเป็นผู้ใหญ่ ไม่มีใครในบ้านค่ะที่ไม่ควรใช้แปรงสีฟันอะโทมี่ไม่มีตอบได้เลยค่ะเดินเข้าไปปุ๊บเขาสามารถจะซื้อกินซื้อใช้ได้อย่างทันทีค่ะทีนี้ Absolute Quality เราจะพูดเองไม่ได้ค่ะต้องมีคนบอก คิดถึง Absolute Skin Care Set ค่ะ กับรางวัลพระเจ้าเสจง สิ่งนี้ค่ะ การที่หลายๆบริษัทนะคะบอกว่าเออสินค้าตัวเองนั้นดีดียังไงอะค่ะพระเจ้าเซจงท่านมีคุณานุปการกับเกาหลีใต้มากๆนะคะค่ะรางวัลนี้มอบให้กับ สินค้าที่จดสิทธิบัตรซึ่งในแต่ละปีมีสินค้าจดสิทธิบัตรในเกาหลีมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น รายการ เราได้ที่หนึ่งขออนุญาตขอเสียงตบมือให้กับ Absolute Skin Care Set ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นยังไม่พอค่ะ Absolute Skin Care Set ของเรายังคงไปต่อค่ะรางวัลจางยองชิว ไอ อาร์ ห้าสิบสอง ค่ะแล้วก็การรับรอง เอ็น อี พี New Product New Excellent Product ถ้าเราอยากจะมาเป็นผู้กระจายสินค้าอยากทำธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจ สินค้าต้องดีค่ะ ไม่อย่างนั้นเดินหน้าไม่ได้ นี่เป็นหนึ่งในส่วนผสมทางการตลาดที่สำคัญค่ะ เป็นไงคะสินค้าเราราคาน่ารักน่าคบจุ๋มจิ๋มค่ะ เรียกอย่างนั้นได้เลยค่ะ เป็นความตั้งใจของบริษัทค่ะ ที่จะใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า Masstige Masstige คืออะไรชื่อบอกค่ะ Mass มาจากสินค้าที่ผลิตจำนวนมากค่ะ แล้วก็มีผู้ใช้สามารถใช้มันได้เป็นจำนวนมากค่ะ Tige ก็คือ Prestige ก็เป็นสินค้าที่ทรงคุณค่า สองคำนี้มารวมกันสะท้อนค่ะ สามารถทำให้คำว่า absolute quality absolute price เกิดขึ้นได้จริง สินค้าดีราคาถูกเป็นเรื่องที่ challenge โลกมาก ท้าทายต่อโลกมากค่ะ ท้าทายต่อคนทำงานมากๆเลย ที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ เราโชคดีค่ะ เราได้ท่านประธานปาร์คฮันกิวมาเป็นผู้นำทัพของเราค่ะ ท่านมีความเชื่อค่ะ แล้วท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการทำควบคุมต้นทุนค่ะ หรือกันเรียกกันว่า cost controlling นะคะ ท่านมีประสบการณ์อย่างนี้อยู่ สิบเจ็ด ปีค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำก็คือการบริหารจัดการต้นทุนค่ะ หรือเราเรียกกันว่าลักษณะที่เป็นเครื่องปั่นแห้งนะคะท่านเคยเล่าให้ฟังอยู่ในคลิปวิดีโออันหนึ่งค่ะว่าสินค้าอะโทมี่ทุกอันนะคะผ่านการผ่านเครื่องปั่นแห้งมาก่อน นะคะคือการสลัดน้ำที่ไม่จำเป็นและต้นทุนที่ไม่จำเป็นออกทิ้งค่ะ แล้วก็เหลือแต่สิ่งที่สำคัญสำคัญเอาไว้ค่ะ คำถามคือ พี่เก๋คะ absolute quality absolute price เนี่ยมันแปลว่าอะไร หลายคนถามค่ะ นอกจากเป็นหลักคิดของธุรกิจแล้ว มันคืออะไร มันคือแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเดินออกไปในตลาดต้องการซื้อโฟมล้างหน้าที่มีคุณภาพเดียวกับอะโทมี่วันนี้ คุณไม่สามารถซื้อได้ด้วยราคาที่อะโทมี่จะจำหน่ายอยู่ในวันนี้ค่ะ และถ้าคุณจะกำเงิน สองร้อยแปดสิบ บาทออกไปซื้อโฟมล้างหน้าข้างนอกนั่น คุณก็ไม่ได้คุณภาพเดียวกันกับโฟม cleanser ของเราที่อยู่ในชุด Evening Care four Set ค่ะ ส่วนผสมทางการตลาดอันที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Place Place คือพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ อะโทมี่เลือกช่องทางการจัดจำหน่ายที่เรียกกันว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลค่ะ แพลตฟอร์มดิจิทัลหมายถึงอะไร วันนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่เรียกว่าใหม่แล้ว ทุกคนในที่นี้พี่เก๋มั่นใจค่ะ นอกจากมีแอปพลิเคชันซื้อสินค้าของ Atomy Mobile แล้ว ทุกคนคุ้นเคยอยู่หรอกค่ะ พี่เก๋เข้าใจว่าอย่างนั้นค่ะ จากการที่เราใช้ ลักษณะที่เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลแบบนี้ส่งผลทำให้การตลาดของเรานี้แทบเรียกได้ว่าไม่มี border เลย คือไม่มีขอบเขตของโลกใบนี้เลยค่ะ วันนี้ธุรกิจอะโทมี่เราขยายไปกว่า ยี่สิบเจ็ด ประเทศ รวม สำนักงานใหญ่ที่เกาหลีด้วย ล่าสุดเราเพิ่งเปิดไปคือประเทศเยอรมัน การเปิดประเทศเยอรมันเป็นสัญญาณสำคัญใช่ไหมคะ ของการรุกเข้าสู่ อี ยู ค่ะ ที่นั่นเองนับแต่นี้ต่อไปจะไม่มีอุปสรรคในการทำธุรกิจของอะโทมี่แล้ว ตบมือให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ปีนี้เราจะได้พบกับการเติบโตเข้าสู่เอเชียขนาดใหญ่ค่ะ ก็คือประเทศบังคลาเทศ ประชากรมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนที่อยู่ที่นั่น รอคอยการทำงานกับพวกเราอยู่ค่ะ เรายังมีกลยุทธ์ จี เอส จี เอส ค่ะ Global Sourcing Global Sales Global Sourcing Global Sales พูดถึงอะไรคะ การที่เขาไปที่ไหนเขามองหาค่ะ สินค้าในประเทศนั้นๆที่เขาทำงานอยู่ด้วย สินค้าดีมีระดับสามารถเข้าสู่แพลตฟอร์มเราได้ค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ เรามีกาแฟ coconut อาราบิก้าแล้วก็มีกาแฟที่เป็นกาแฟดำอาราบิก้าก็อยู่บนแพลตฟอร์ม แล้วก็จัดจำหน่ายกันอยู่ แล้วก็ให้พวกพวกเราทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ที่ใครเป็นคอกาแฟ ก็คงจะได้ใช้บริการสินค้าของเราค่ะ จี เอส จี เอส เนี่ยมันเป็นการบอกถึงการค้นหาพันธมิตรค่ะ วันนี้เรามีสินค้าที่ดีและยอดเยี่ยมได้ก็เพราะเรามีพันธมิตรที่แข็งแรงค่ะ ดังนั้นการมีพันธมิตรที่แข็งแรงเนี่ยแหละค่ะ จึงสามารถที่จะทำให้เราทุกคนมีสินค้าดี ขายได้พร้อมที่จะพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีสินค้าให้เราจัดจำหน่ายได้ดีโดยไม่มีสะดุดค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นจุดแข็งที่สำคัญของธุรกิจอะโทมี่เลยค่ะ พี่เก๋อยากจะชวนให้นึกถึงค่ะ P ตัวสุดท้ายคือ promotion promotion คืออะไร บริษัทส่วนใหญ่ promotion คือการดึงให้ลูกค้าทุกคนกลับมาซื้อซ้ำค่ะ การดึงให้ลูกค้าทุกคนกลับมาซื้อซ้ำการทำให้อะโทมี่กลายไปเป็นกระดานแม่เหล็ก แล้วดึงดูดให้ทุกๆคนติดอยู่กับเรา นั่นคือแผนการตลาดที่เป็นธรรมค่ะ จริงๆแล้วทุกๆคนนะคะแม้จะเป็น ผู้บริโภคที่กดซื้อกินซื้อใช้ หรือเป็นนักธุรกิจที่ทำงานแต่ได้ตามเงื่อนไข ทุกคนสามารถที่จะมีรายได้จากอะโทมี่ได้ หากสะสมคะแนนไปได้ถึงเงื่อนไขที่ต้องการ กล้าพูดค่ะว่าแผนการตลาดของบริษัทอะโทมี่นั้นเรียบง่ายเป็นจริงทำได้ค่ะ ดังนั้นจึงอยากจะชักชวนค่ะ วันนี้อะค่ะ ทุกๆคนค่ะ โลกข้างนอกนั่นนะคะ มีการพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับ ความไม่ชอบมาพากลของธุรกิจขายตรง ความไม่ชอบมาพากลของธุรกิจเครือข่ายมากมายค่ะ แต่เรา หกร้อย คนที่นี่โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มารู้จักกับธุรกิจตัวจริงเสียงจริง สัญญากับทุกคนค่ะว่าจะเลือกใช้ธุรกิจอะโทมี่นี่แหละค่ะ เพื่อปิดประตูความจนให้กับลูกๆค่ะ ขออนุญาตเล่าชีวิตเล็กน้อย ตั้งแต่มาทำธุรกิจอะโทมี่ ก่อนที่จะมาทำเนี่ยคือมีความเครียดระดับแบบทำงานประจำก็มีความเครียดสูงๆเลยค่ะ หลังจากลาออกจากงานประจำก็ได้มีโอกาสกลับมาดูแลลูก แล้วก็มาดูแลคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่อายุมากแล้วค่ะ แปดสิบ กว่าแล้ว คุณพ่อ เก้าสิบ แล้ว การจัดการธุรกิจอะโทมี่หรือการบริหารงานธุรกิจอะโทมี่มันทำได้แบบจากแบบทุกที่ทั่วโลกจริงๆ เมื่อเมษาที่ผ่านมาพี่เก๋กับเด็กๆ คือลูกสามคนเราเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นกัน แน่นอนค่ะไม่ต้องถามว่าใครเป็นสปอนเซอร์นะค่ะ <laughs> ก็ต้องบริษัทสีฟ้าของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ที่ที่เขาให้มากกว่าเงินก็คือเวลาค่ะ นอกจากเวลาแล้วก็ยังให้โอกาสค่ะ ให้เราได้ออกไปใช้ชีวิตที่เราไม่เคยใช้ ค่ะ อยากเชิญชวนค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนค่ะ มาสร้างธุรกิจน้ำไหลด้วยกันค่ะ ความฝันของทุกๆคนค่ะสำหรับในความคิดของพี่เก๋ความฝันคือความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะ ที่จะเห็นตัวเองเป็นอย่างนั้นที่เราฝัน ซึ่งตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เป็นหรอก แต่ความฝันน่ะ เรามีมันได้นะคะ มันเป็นของฟรีค่ะ เพียงแค่ใช้จินตนาการค่ะ แล้วก็รวมกับความกล้าที่จะฝัน เพียงเท่านั้นก็มากพอค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปได้ กำลังใจอยู่ข้างหลังค่ะ แล้วก็มีความฝันอยู่ข้างหน้า เหลือเพียงแค่กลัวหรือกล้าเท่านั้นมันอยู่ที่ใจของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ